มุกมณียังไม่ปิดเกมครับ
ไม่รู้วันนี้เกิดขึ้นอะไรกับไบรี่ครับผม
Ladies and gentlemen, please welcome มุกมณี บัวยาชี
นักชกจากประเทศไทยนะครับอายุเพียงสิบหกปีนะครับ
His rival from Australia, please welcome Baileigh.
พัทยาหวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ไฟต์นี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตาช้าง คู่นี้รีแมตช์กันใหม่นะครับนะจากคราวที่แล้วที่ต่อยกันแบบได้ดูเดือด ไฟต์นี้มารีแมตช์กันใหม่ ซ้ายมือผมเชอร์
เบลลี่ค่ะ
มีอะไรฝากบอกเขาไหม
หวานเจี๊ยบ
เต็มที่ค่ะเจี๊ยบแล้วก็รู้ว่าพัทยาหวานเจี๊ยบ
พัทยาหวานเจี๊ยบมาขวามือผมเชอร์
มุกมณีครับ
มีอะไรฝากบอกเขาไหม
เต็มที่เหมือนกันสามนาทีเอาให้สุดครับ
ไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งอ่อนแอหรือเคยถูกรังแก Fight Club Thailand เปิดพื้นที่ความแฟร์ให้คุณแล้วครับ หันหน้ามาหากัน
และคู่นี้ครับ
ใส่พันยางชูมือไว้ กติกามวยไทยไม่สับศอก พยายามอย่าให้ล้มมีน้ำใจนักกีฬาเข้าใจเนาะโอเคไป
พร้อม เด็กไทยกับเด็กออสเตรเลียครับ
พร้อม พร้อม ชก
เจ้าไบรี่หรือมุกมณีครับเวลาเดินสามนาทีนี่คือรีแมตช์ครับ เตะฝีปากกันไว้ในโซเชียลครับตีไง
มากลางเวทีกลางเวที
ครับพัทยา
ชก
เจี๊ยบจริงไหม หน้าหวานหวานวันนี้เดี๋ยวดูว่ามุกมณีจะเอาเลือดออกได้ไหมนะฮะ
จดจดจ้องจ้องกันอยู่มีแค่ยกเดียวมุกมณีเข้าตรงไหน
เดินแรงนะ มุกมณีพยายามเดินแรงนะครับในขณะที่ไบรี่ก็ยังพยายามจะเก็บสอง
มากลางเวทีมามา ออกมาเยอะ
สามสิบวิผ่านแล้วสามสิบวิผ่านแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย ไม่มีเอามือครับคู่นี้ ไม่มีเอามือครับนี่คือศึกช้างไนท์ไฟท์คลับครับ
ดูความดุดันน่าจะเป็นมุกมณีครับมีความดุดันครับผม
มุกมณีบอกครั้งที่แล้วที่ระยองไม่ได้เตรียมตัวครับแบบนี้สองนาที
ไปที่ที
เวลาผ่านไปแล้วสองนาทีเอาหน่อยวัยรุ่น สองนาทีแล้วสองนาที ไบลี่ต้องแก้เกมแล้วไบลี่ฮะ
มามา มา สู้ ออกกันเยอะออกกันเยอะ
วัดใช่ไหม วัดใช่ไหมมุกมณีพยายามจะปิด
เข้าอาชีพโอ้โหแม่
มามา
นี่คือเด็กสิบหกนะฮะเด็กสิบหกนะครับ
มากลางเวที มากลางเวที
แม่วันนี้ดูฟอร์มไบรี่แปลกไปนะไม่เหมือนกับครั้งก่อนไหน
สู้
ยังไง ไบลี่ครับ มุกพยายามจะปิดเกมครับมุกพยายามจะปิดเกมครับ
โอ้โห
ยังไง
เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีครึ่งครับหนึ่งนาทีครึ่ง
มันต้องต่อยตลอดมันต้องต่อยตลอด ยังไง
หนึ่งนาทีครึ่งผ่านไป
ใช่ ใช่ เอามามา
อ๋อ
มา
หนึ่ง
ดูเหมือน
สู้
นาทีครึ่งครับหนึ่งนาทีครึ่งผ่านไป ส่งเสียงเชียร์เป็นกำลังใจให้เธอทั้งคู่
โอ้ ไม่รู้วันนี้เกิดขึ้นอะไรกับไบรี่ครับผม
มามามา
โอ้ โห
ไบลี่สู้สู้มุกมณีสู้สู้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ย
สู้สู้ครับ
ไบรี่โมโหแล้ว
ไบลี่กัดฟันยืนด้วยหัวใจแล้วครับ หนึ่งนาทีสุดท้าย ไบลี่พยายามกัดฟันสู้แล้วครับนี่คือสาวจากออสเตรเลีย โอ้ปรบมือให้ทั้งคู่หน่อยฮะสุดยอดจริงๆครับเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเต็มนาที
เหลือหนึ่งนาทีมา
อีกหนึ่งนาที
สู้
อีกหนึ่งนาที
ยังไงต้องเอาช่วยไบรี่หน่อยครับเอาใจช่วยไบรี่หน่อย
เอา มุกพยายามจะปิดเกมครับในขณะที่ไบลี่ก็ยืนด้วยหัวใจแล้วครับ นี่ครับหัวจิตหัวใจของสาวสาวครับโอ้โหมุกมณีหมัดกัดครับวันนี้มุกมณีมาดีจริงๆครับมาดีจริงๆครับ
มาไป
โอ้ สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้
สุดท้าย
มุกมณีมาดีหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับไบรี่ครับวัน
เหลือสามสิบวิเหลือสามสิบวิมา
วันนี้
นี้
สู้
วันนี้นี่ผิดฟอร์มไปหน่อยฮะ
สามสิบวิ
โอ้โห สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย
ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งที่สองที่เขาเจอกันนะ
สามสิบวิสุดท้ายครับ เอาหน่อยครับสามสิบวิสุดท้าย
ระวังตัวด้วยระวังตัวกันด้วยป้องกันตัวกันด้วย
ถ้ามีหล่นมีน็อก รับไปเลยสามพันบาทแล้วพุ่งกัน
อ่า
ยี่สิบวิสุดท้าย
มา ยี่สิบวิยี่สิบวิชุก
ยี่สิบวิสุดท้าย
นี่คือเด็กไทยอายุสิบหกปีครับมุกมณีปะทะกับไบลี่จากออสเตรเลียยี่สิบสี่ปีครับ โอ้ย ยืนด้วยหัวใจครับด้วยหัวใจครับ
มามา มา
อีกสิบห้าวิสุดท้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสิบห้าวิไปชุก สิบห้าวิสิบห้าวิ
สิบห้าวิสุดท้ายสิบห้าวิสุดท้าย
อย่าเผลอไปที่บอกอย่าเผลอ
เจ็บเลยเจ็บเลยไบรี่พยายามจะถีบยันไปครับ
อ่า
แล้ว โอ้ นี่นะไม่ต้องพลาดครับ
แม่เมื่อกี้มีข้อมูลมาบอกว่าวันนี้ไบรี่เกิดอาการไม่สบายกระทันหันนะ
โอ้โหป่วยกระทันหันถึงว่าครับแกผิดฟอร์มเลยครับ
จะจะถอนก็ถอนไม่ได้แม่
โอ้นี่คือสปิริตของทั้งคู่นะครับไบรี่นี่สุดยอดครับ
เราต้องบอกไว้ก่อนว่ารอบแรกที่เขาชกเนี่ยไม่ใช่ฟอร์มแบบนี้นะ
โอ้แกมาดีครับ
อ่ะขอเสียงตบมือให้กับคู่นี้อีกรอบครับ มีอะไรฝากจะบอกไหมฮะ
ก็รอบนี้ได้ยินข่าวว่าเบลลี่ไม่สบายนะคะบอก ผมคิดว่าครั้งนี้ไม่ค่อยยุติธรรม รีแมตช์อีกครั้งได้ครับ
โอ้ย
อ่าและคู่นี้ครับผม
มีอะไรพูดไหม ขอเสียงตบมือให้อีกครั้งครับ
โอ้ไบรี่มีน้ำตาเลยครับ
โอ้โห และเสี่ยมี่ธนกิจครับผม
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใคร